สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาแล้วพามา จัดเต็มที่ร้านอ้อมกอดคอฟฟี่นะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่อัมพวาเอ้ยไม่ใช่ อัมพวาแถวๆอัมพวา นะคะบรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะฝากติดตามรายการแม่มาแล้วเรา signature นะคะของร้านเขาเลย เป็นเมนูมะพร้าว นะคะ signature ตรงนี้เป็นมะพร้าวไซรัปโอเคจากกล้องช่วยถือหน่อย นี่นะคะ ก็ฝากดูด้วยนะคะ รายการแม่ก็ลงทุกสื่อออนไลน์ มะพร้าวไซรัปของเขามีความเป็นบิงซูมาก ขยับถอยหลังไว้หน่อยโอเคค่ะ บิงซูตรงไหน ต้องขอบอกเลยว่า เราจะพาไปเที่ยวสวนเอเดน เทพข้างหลังด้วย สวยมากนะคะสวนเอเดนตรงนี้เพราะว่า มีแบบว่าพวยพุ่งด้วยควัน แบบ เย็นๆเลยนะคะ วันนี้เราตัวนี้เป็น signature มะพร้าว ที่ไม่ธรรมดา และเป็นมะพร้าวปั่น ของเขานี่คือความแบบ เป็นถ้วยอย่างนี้ค่ะ อุ๊ย <laughs> ขอโทษนะคะหกไปหน่อยค่ะ เอานี่ หกไปหน่อยขออภัยค่ะ เละเทะเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ลองชิมเขาจะมีหลอดให้เรา ตัวนี้เป็น signature นะคะ มะพร้าวอะคาเดเมียคอฟฟี่ <laughs> ต้องทานเราต้องชิมดู ว่าอร่อยหรือเปล่า อือหือ ละมุนมาก เป็นไอศครีมมะพร้าวนะคะช็อตมะพร้าวเน้นๆเลย ตัวนี้เป็นไอศครีมมะพร้าวผสมนะ ละมุนจริงๆ ถ้าเราทานแบบเพียวๆ เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ รสชาติละมุนมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม Subscribe ในรายการของแม่มาแล้วของหมอนีน่าด้วยนะคะ ก็มีรายการพากินพาเที่ยวนะคะ โปรโมทแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะโปรโมทขายเครื่องเพชรจ้ะค่ะ เครื่องเพชรเครื่องจิวเวลรี่ต่างๆนะคะ ก็มีพระเครื่องโบราณอย่างนี้ด้วยนะคะโปรโมทแน่นอน ก็ ชั้น2ก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกช็อตหนึ่งต้องติดตามต่อใน TikTok ตอน2นะคะแล้ว Facebook แล้วก็ทุกสื่อออนไลน์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ